ใน2 นาทีให้ลง
มันดึงไม่ได้เนี่ย ติเป็นไหม จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็คืออย่างว่า มัน ตอนนี้สถานการณ์อ่ะ
มาแป๊บเดียวช่วยได้เยอะ เดี๋ยววันเดียวได้
เกิดขึ้นเนี่ยเราเรื่องท่อประปาก็ส่วนหนึ่งถูกไหมฮะเราไม่ มันไปขวางทางน้ำตรงไหนบ้าง มันเป็นแอ่งอ่ะ
โอเคนี่เลย
<laughs>
วันนี้นะครับเราได้มาดูนะฮะระดับน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับร่วมการน้ำที่ลงมานะมีปริมาณน้ำที่สูง นะฮะแต่ว่าก็ยังมีการหมุนเวียนที่ดีในการระบบการจัดการนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะเราจะได้กลับไปใช้นะฮะในส่วนของเทศบาลนครรังสิตโดยปัจจุบันเองนครรังสิตเรานะก็มีการควบคุมระดับน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานหรือนะฮะสูงกว่ามาตรฐานนิดนึง นะครับหมายถึงว่าปริมาณน้ำที่สูงกว่าเนี่ยเพราะว่าเราเองมีการสูบนะฮะน้ำออกจากบึงใหญ่ นะฮะแล้วก็ไป ลงที่ คลองรังสิตประยูรศักดิ์นะฮะซึ่งกรมชลประทานเองนะฮะท่านก็ได้ช่วยในเรื่องการระบายน้ำออกมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันนะซึ่งตอนนี้ปริมาณน้ำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะก็มีเกณฑ์ที่แทบจะปกติมาตรฐานนะฮะซึ่งสามารถรองรับปริมาณน้ำฝนได้นะถ้าเกิดในกรณีที่ น้ำฝนลงแบบปกตินะครับ เทศบาลของเราเองนะฮะจะมีการเตือนนะฮะโดยที่ พี่น้องประชาชนนะครับคอยสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะฮะหรือริมคลองนะฮะจะมีนะกำหนดสีธงนะฮะว่าอยู่ในระยะนะฮะเขียวเหลืองแดงนะฮะตรงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนคอยดูนะฮะเราจะช่วยประชาสัมพันธ์นะในเรื่องตรงนี้ให้ช่วยกันระมัดระวังถ้าเกิดสถานการณ์คับขัน ส่วน ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้ำท่วมขังขอให้แจ้งมาที่เทศบาลนครรังสิตเลยครับเรายินดีที่มีเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปช่วยเหลือเร่งด่วนครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเราจะช่วยกันนะฮะดูแล